ก็ถ้าใครที่ลังเลอยู่ว่าจะไปเที่ยวไหนดีทั้งกับกลุ่มเพื่อนหรือว่าที่ทำงาน
ครอบครัวด้วยเนาะ
ค่ะแล้วก็ครอบครัวก็สามารถติดต่อทางบิลเลียนได้นะคะ เขาสามารถจัดเป็นแบบได้ตามที่เราต้องการสามารถ request ได้ว่าอยากได้แบบไหน ไปประเทศในประเทศหรือนอกประเทศได้ค่ะ แล้วก็เจ้าหน้าที่น่ารักทุกท่านเลยค่ะ
สวัสดีค่ะออนนะคะ
สวัสดีค่ะนิกค่ะ
สวัสดีค่ะฝ้ายค่ะ
สวัสดีค่ะฟาร์มค่ะ นี้เรามาเที่ยวกันประมาณ outing 3 วัน 2 คืน ก็ ดีค่ะ
ดูแลดีมากๆค่ะ ตลอดทริปการเดินทางจนมาถึงแบบ งานเลี้ยงก็ take care ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ในส่วนของทีมงานนะคะ ก็ประทับใจมากเลยค่ะทั้งดูแลสร้างความสนุกสนาน แล้วก็รักษาความปลอดภัยได้ดีมากเลยค่ะ
คือมันเป็นการ ice breaking ของพนักงานแต่ละทีมอะค่ะ ก็มารวมตัวกันทำกิจกรรมกันมีการแข่งขันกัน ก็มีความสามัคคีเกิดขึ้นนะคะ สนุกด้วย
นี้เราอยู่ที่ร้านอาหารกาแฟสปอร์ตนะคะเป็นร้านที่เขาบอกว่าขึ้นชื่อของที่นี่มากนะคะได้มากินแล้วก็อร่อยจริงๆค่ะ
ที่พักสะดวกสบายมากค่ะ สะอาดแล้วก็มีพื้นที่ เหมาะสมกับการมาเที่ยวมากค่ะ
ปาร์ตี้ก็สนุกเลยค่ะ เจ้าหน้าที่พยายามสร้างสีสันแล้วก็ มีกิจกรรมต่างๆ ให้ทำให้พนักงานทุกคนเข้าร่วมก็สนุกดีค่ะ เวลาผ่านไปเร็วมากเลยค่ะ ถ้าปีหน้าก็ จริงๆก็มีในประเทศหลาย ๆ ที่ที่อยากไปนะคะ แล้วก็รวมถึงต่างประเทศด้วย ก็คิดว่าถ้าเป็นมาทะเลอีกก็ดีค่ะ เพราะว่าทะเลเมืองไทยสวยค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ก็คืออยากไปต่างประเทศเหมือนกันค่ะ ถ้ามีเปอร์เซ็นต์ไปได้ เพราะว่าทีมบิลเลียนดูแลดีมาก ไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศค่ะ ก็คือดูแลดีทุกทริปเลยค่ะ
ก็ถ้าใครที่ ลังเลอยู่ว่าจะไปเที่ยวไหนดีทั้งกับกลุ่มเพื่อนหรือว่าที่ทำงาน
ครอบครัวด้วยเนาะ
ใช่แล้วก็ครอบครัวก็สามารถติดต่อทางบิลเลียนได้นะคะ เขาสามารถจัดเป็นแบบได้ตามที่เราต้องการสามารถ request ได้ว่าอยากได้แบบไหน ไปประเทศในประเทศหรือนอกประเทศได้ค่ะ แล้วก็เจ้าหน้าที่น่ารักทุกท่านเลยค่ะ
ราคาดีด้วยนะคะ มีโปรโมชั่นเยอะด้วย
บิลเลีย
บิลเลีย
น
น Billion is the best.